สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมรถไถโซนบ้านนอกอีกเช่นเคยครับผมนะครับ คันนี้ก็ติดจองเป็นที่เรียบร้อยครับผมคันนี้ ครับคันนี้ก็แบบรุ่นใหญ่ครับผมนะครับ หลังคาก็สวยมากครับคันนี้กระจกมองหลังให้เสร็จเรียบร้อยครับผมนะครับ อันนี้คันซีสวยครับเกียร์ดี ซีแบบสวยๆไม่มีตำหนิครับผม ครับ นะครับสำหรับคันนี้ก็ เหลือแปะฝาข้างครับผมนะครับใกล้เสร็จแล้วครับ นะครับคันนี้ สวยงามครับผมนะครับ หลังคาแบบนี้ก็สวยนะครับนะครับ สวยงาม แบบใหม่ นะครับ ก็ใส่ไปให้แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้า ติดจองไปที่เรียบร้อยครับคันนี้ ช่างก็เร่งมือเต็มสเต็ปครับช่วงนี้ลูกค้า จองครับ ถ้าใครสนใจอยากให้ทำให้ก็ โทรมาสอบถามได้ครับผม นะครับคันซีเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกคันหนึ่งครับผมมาแล้ว โอ้คันนี้สวยมากเลยครับใครได้ไปรอแน่นอนครับผมนะครับ เรายังไม่ได้ลงสีครับผมนี่ให้ดูตอนทำแบบ งานดิบนะครับ นี่นี่ก็งานเชื่อมอย่างนี้เลยนะนี่ ท่านใดที่อยากดูรายละเอียดตอนรถทำนะครับนี่ เชื่อมเต็มๆเลยนะนะครับ นี่นี่ก็นี่ครับ เกียร์ก็ยังไม่ได้ลงสีครับผม แม่เป๊ะ นะครับ นี่ก็เตรียมจะแปะเหล็กฝาข้างนะครับ หลังคาก็สวยงามครับผม นะครับอันนี้ก็ยื่นพอดีเลยนะ สวยงาม ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็ติดจองครับ ลูกค้ามา จองแล้ว ช่างก็เร่งให้เต็มที่ครับผมคันนี้ สวยงามนะ นะครับ โหทรงนี้ใครได้ไปนะครับหล่อมากเลยครับทรงนี้ สวยงามครับผม คันนี้ก็จบไปอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาทครับผม นี่ก็จะเป็นสเปครุ่นใหญ่นะครับ ช่วงนี้ลูกค้าก็จะสั่งจะเป็นรถรุ่นใหญ่นะครับนะครับ ใกล้ไกลเราไปได้หมดนะครับ นะ แต่ลูกค้าก็ มาดูรถก่อนก็ได้ครับผมสนใจมาดูรถก่อนได้ ประมาณนี้เลยครับงานดึกนะครับ ก็อยู่อำเภอสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม นะครับ นี่ก็จะมีกล่องเครื่องมือให้นะครับ มาดูรายละเอียดนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม เหลือใส่ฝาข้างครับผมนะครับแผ่นปิด นะกำลังจะใส่นะเดี๋ยวรอถ่ายคลิปเสร็จก่อนครับผม นะครับคันนี้ก็จะเป็นสเปครุ่นใหญ่นะครับนะครับนะครับคันนั้นก็คันสีแดงก็ ติดจองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคันนั้นสวยนะครับ นะครับคันเล็กพริกขี้หนูก็ ยังโสดอยู่นะพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม นะครับมาดูรถก่อนก็ได้ครับตอนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ สเปคก็จะประมาณนี้เลยครับนะครับ ท่านใดสนใจก็มาดูรถได้ครับผม เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าแปดหกสี่เก้าสองหนึ่งแปดสองครับผม ระบบเชื่อมก็ ซี โอ ทู นะ ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องรถไถโซนบ้านนอกด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ